เบลล่าราณีสุดอาลัยรักส่งคุณยายปิดตาไกลฝ่ายเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ วิลชวิณเคียงข้างให้กำลังใจค่ะ โดยนางเอกสาวเบลล่าราณีหลังสูญเสียคุณยายปิดตาไกลฝ่ายนะคะ จากไปอย่างสงบสิริอายุได้ 85 ปีค่ะ สวดพระอภิธรรมณวัดพระยาสุเรนนะคะ มีพี่น้องในวงการบันเทิง เดินทางไปร่วมไว้อาลัยและส่งพวงหรีดไปแสดงความเสียใจ กับครอบครัวของนางเอกสาว ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 19 เมษายนค่ะ เบลล่าและคุณแม่ปราณีนะ พร้อมด้วยทุกคนในครอบครัวได้ทำพิธีฌาปนกิจ คุณยายปิดตานะคะ อาลัยรักส่งคุณยายเป็นครั้งสุดท้าย และในวันนี้นะคะก็ได้เห็นคุณวิลชวิณเจียรวนนท์นะคะ ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยและส่งคุณยายพร้อมกับครอบครัวของเบลล่า พร้อมกับเคียงข้างเป็นกำลังใจให้ในทุกๆนาทีเลยล่ะค่ะ